สวัสดีครับ พบกับเอมี่วาไรตี้เรื่องแซ่บขอให้บอก <laughs> เป็นท่าสโลแกนขอให้บอก ผมงงตรงเนี้ยข่าวที่ข่าวออกไอเนี้ย ลอตเตอรี่ เขาห้ามขายเกิน แปดสิบใช่ไหมตอนเนี้ย บังคับด้วย เข้าใจเขาว่าบังคับไหม แต่ที่ข่าวออกอาล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่ อ่าลอตเตอรี่แปดสิบบาทค่าบริการยี่สิบ บอกจะถามค่าบริการอะไรอ่ะ ค่าบริการหยิบให้เหรอ ถ้าอย่างนั้นคุณวาวนั่นน่ะ ทำเป็นตู้หยอดเหรียญ เดี๋ยวไปหยิบเองหยอดเอง ค่าบวกยี่สิบบาทอะ เขามาตรการมาห้ามเกินแปดสิบยังจะค่าบริการยี่สิบ เข้าใจคำว่าอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ลงทุนไม่ซื้อหวยโอเคเนี่ยไม่เข้าเนี่ยอันนี้เข้าใจ แต่ ห้ามขายเกินแปดสิบและมีค่าบริการยี่สิบเนี่ยคืออะไร อ่ะผมนี่ไม่ได้เป็นคนคอหวยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่อะไรกับเขาหรอก แต่ว่ามัน งงตรงว่าค่าบริการอะ คำว่าบริการนี่เกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะคุณรู้ความหมายเกี่ยวกับคำว่าบริการไหม อืม คำว่าบริการเนี่ยค่าบริการคำบริการคือ เอ่อให้เขามานั่ง ร้านค้าที่เขาให้บริการทุกอย่าง ให้กับผู้ที่เข้ามาเดินเข้ามาในร้านที่เกี่ยวกับการบริการอะ ลูกค้าอันดับหนึ่งก็ต้องไปนั่งอันดับสองเสิร์ฟน้ำอันดับสามถ้าเขาจะเข้าห้องน้ำขอเข้าห้องน้ำมีให้เขาเข้านั่นคือการบริการ อันนี้ลอตเตอรี่มาขอบวกค่าบริการยี่สิบ แล้วแสดงว่าคุณก็ต้องให้ลูกค้ามานั่งเอาน้ำมาเสิร์ฟให้เขาเข้าห้องน้ำฟรี เอาเอาผลไม้มาเสิร์ฟแล้วก็เอาลอตเตอรี่มาให้เขาเลือกใบละยี่สิบไอ้ใบละแปดสิบ ไอ้ยี่สิบค่าบริการที่เกิดซื้อ ร้อยใบก็ อย่าบอกนะค่าบริการสองพันอ่ะ อ๋อนึกว่าไอ้นี่เขาบอกค่าบริการยี่สิบใช่ไหมถ้าซื้อลอตเตอรี่สิบใบ สิบใบแปดร้อยค่าบริการยี่สิบก็เป็นแปดร้อยยี่สิบอย่างนั้นใช่ไหม ถึงถ้าเขาซื้อเยอะคือยังยี่สิบค่าบริการยี่สิบเอาแค่ยี่สิบใช่ไหม ถึงได้มีค่าบริการเนี่ย บริการผูกมัด ใส่ซองแพ็ค ให้เขาอย่างนั้นเลย อย่างนั้นใช่ไหม ไม่เข้าใจ คืออะไรต้องการอะไร ค่าบริการยี่สิบ เข้าใจคำว่าบริการคำคำว่าบริการไหมอ่ะคนที่เอาไปเขียนค่าบริการยี่สิบ ขนาดปั๊มน้ำมันอ่ะ เขาจะมีปั๊มน้ำมันแบบ มีอยู่ที่หนึ่งอ่ะ สำหรับผู้ที่ มีจิตอาสา เป็นปั๊มน้ำมันที่ห้องน้ำพูดถึงห้องน้ำ ห้องน้ำในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมี จิตอาสาขอค่าบริการยี่สิบบาทเพื่อ เพื่อเอาไปเสริมรายได้ให้กับ คนยากไร้อะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้เข้าใจโอเค คือขอคืออันนี้สร้างสร้างจากแรงบันดาลใจจาก คนที่เขา ร่วมบริจาคเงินน่ะ อันนี้โอเคแต่นี่ค่าบริการ เข้าห้องน้ำเหรอยี่สิบ <laughs> มีอาหารมีผลไม้มาให้เขากินมายี่สิบบาท มีกาแฟมีจิบน้ำร้อนเลือกลอตเตอรี่ค่าบริการยี่สิบเนาะ ก็ไม่เข้าใจดาว คือ ก็เห็นมาหลายวันแล้วอันเนี้ยยังไม่เคลียร์อีกเลยเนี่ย แล้วก็คนขายลอตเตอรี่เนี่ย เห็นมาตั้งแต่ยุคไหนละไอ้ขายลอตเตอรี่แพงเกินที่ตามที่เขาไอ้เนี่ย เข้าใจ คนเราก็ต้องทำมาหากินคนขายลอตเตอรี่ก็คือการทำมาหากินอย่างหนึ่ง แต่ขอถาม คุณขายลอตเตอรี่เป็นอย่างเดียวเหรอ ถ้าอยาก มีตังค์มากกว่านี้คุณทำรายได้เสริมอย่างอื่นด้วยไม่ได้เหรอ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาเปิดร้านนวดอ่ะ เขาไม่รู้เขาไม่พอใช้หรือว่า เขาอยากหารายได้เพิ่ม ก็ไม่รู้นะเขาเอาลอตเตอรี่มาตั้งไว้ คือทำงานสองทาง คนอื่นร้านที่เขาในตลาดก็มี ขายอะไรเครื่อง โชห่วยอ่ะผู้โชห่วยอ่ะแล้วก็มีลอตเตอรี่ตั้งขายอยู่ข้างหน้า เนี่ยคือทำงานสองทางมาเลยไม่ได้เหรอ ส่วนไอ้พวกที่ว่า ขายลอตเตอรี่อย่างเดียวแล้วเดินล่อนไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เคยเห็นนะ เคยถามนะเคยขายนี่มาจากไหนเนี่ยเขาบอกมาจากจังหวัดนู้น โอ้ นี่หาไกลยันข้ามจังหวัดเลย มันคนจังหวัดอื่นแต่มาข้ามจังหวัดมันเนี่ย คือจังหวัดตัวเองหากินไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> คนขายลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้ คือจะบอกว่าคนเดี๋ยวนี้ลำบากไม่ค่อยเป็นแล้วใช่ไหมเนี่ยจะต้องทำมาหากินกันแบบค่าบริการยี่สิบเนี่ย ทำงานหนักๆเหนื่อยๆเนี่ยเอาทำงานหนักเอาพวกกำงานหนักเนี่ย เอาไปให้พวกแรงงานต่างด้าวทำงานส่วนตัวเองมานั่งขายลอตเตอรี่แล้วมาคิดค่าบริการยี่สิบแพงกว่าคนอื่น คนเดี๋ยวนี้มันก็อย่างเงี้ยนะ ที่เขาว่าคนไทยชอบงานสบาย มันสบายชอบไม่จริงอะดิ ว่าจะไม่ได้ชอบทำงานสบายอย่างเดียวหรอก ก็คล้ายๆเหมือนกับ ไม่ต่างอะไรกับมิจฉาชีพเลย แค่มิจฉาชีพเขาแค่ไม่ลงทุนอะไรไปขโมยของคนอื่นเขาแค่นั้นแหละ แต่นี่ก็ค่าเขาค่าบริการยี่สิบ โอเค พูดมากเดี๋ยวโดนตบ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เอมี่วาไรตี้เรื่องแซ่บขอให้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า